ไฟสัญญาณจราจรตรงนี้นะครับ จะได้งบประมาณปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับก็คือเป็นเกี่ยวกับเรื่องระบบ ไฟฟ้าแสงสว่างและสัญญาณไฟจราจรทั้งเส้นเลย แต่ว่าสัญญาณไฟจราจรตรงนี้ที่เห็นเนี่ยทางแขวง
วันนี้เราจัดรายการ นอกสถานที่
ประชาชนนะครับ วันพรุ่งนี้ใช่ไหมครับวันพรุ่งนี้ก็จะจะดำเนินการนะครับ รวมทั้ง อีกจุดหนึ่งก็คือ เส้น ของ บ้านกลางเทศบาลตำบลบ้านกลางเป็นถนนสายข้ามทางแยกทางรถไฟเข้าสู่พื้นที่ศูนย์ราชการกระทรวงแรงงานนะครับ ตรงนั้นตรงนั้นเนี่ยเดิมทีก็เป็นของ สำนักงานโยธาธิการและผังเมือง ซึ่งรับผิดชอบดูแลเหมือนกัน แต่ว่าเกิดการเสียหายโดยสิ้นเชิงมาช่วงระยะเวลาหนึ่งแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวทางแขวงทางหลวงลำพูนก็จะไปช่วยดูในเรื่องของระบบไฟฟ้า อ่าแล้วก็แก้ไขระบบไฟฟ้าให้เป็นสัญญาณไฟเขียวไฟแดงใช้ได้เหมือนเดิมเพื่อลด
การดำเนินการซ่อมแซมแก้ไขทุกเรื่องเนี่ย จะต้องให้หน่วยงานเจ้าของหน่วยงานที่รับผิดชอบการดำเนินการก่อสร้างเป็นเป็นผู้รับผิดชอบในการแจ้งผู้รับจ้างให้ดำเนินการแก้ไขครับ
คาดว่าไฟสัญญาณจราจรตรงแยกเอ่อประตูป่าเนี่ยได้รับการซ่อมแซมเร็วสุดนี่วันไหนคะ
ก็ที่นำเรียนเมื่อสักครู่นะครับคือทางแขวงทางหลวงลำพูนจะเข้าดำเนินการตรวจสอบในวันพรุ่งนี้นะครับ
ค่ะ
อยู่กับท่านผู้ว่าราชการจังหวัด ท่านวรยุทธนวรัตน์นะเจ้ามาลงพื้นที่ ติดตาม ถนนหนทางนะเจ้าที่บริเวณแยกท่าจักร